ผมจะออกจากลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ ผมไม่มีพลังงานเหลือแล้ว ผมคงทำไม่ดีไปกว่านี้อีกแล้ว โอ้โหครับคำพูดนี้บาดใจแฟนลิเวอร์พูลเหลือเกินนะครับ ใครจะไปคิดเลยครับ กุนซืออย่างเจอร์เก้นคล็อปป์ที่ฤดูกาลนี้ครับ มีโอกาสในการลุ้นสี่แชมป์ ไม่มีทีท่าไม่มีวี่แววเลยนะครับ ว่าเจอร์เก้นคล็อปป์จะลาออกจากตำแหน่งกุนซือของลิเวอร์พูลนะครับ ทั้งทั้งที่สัญญาของคล็อปป์ก็ยังเหลืออยู่นะครับ แต่วันนี้ประกาศแบบช็อกสุดๆจริงๆครับ เป็นกุนซือที่ต้องบอกว่า น่าจะเป็นกุนซือที่ดีที่สุดของลิเวอร์พูลในรอบ สามสิบ ปีที่ผ่านมาครับ ในยุคของเจอร์เก้นคล็อปป์ครับ แปดเก้า ปีที่ผ่านมา ชายคนนี้นะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับ ทุกถ้วยทุกรายการที่ขวางหน้าเจอร์เก้นคล็อปป์กวาดรวดนะครับ ก็ถือว่าเป็นกุนซือที่แฟนบอลลิเวอร์พูลรักที่สุดอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้นะครับ หรือแม้กระทั่งแฟนบอลยุคหลังๆมา ก็น่าจะเป็นกุนซือที่แฟนบอลลิเวอร์พูลรักมากที่สุดแล้วละครับสำหรับทางเจอร์เก้นคล็อปป์หนึ่งในตำนานกุนซือของลิเวอร์พูลใช้คำนี้ไม่มีผิดนะครับ นี่เป็นกุนซืออีกหนึ่งคนนะครับที่ผมถึงแม้ว่าจะเป็นแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับแต่ผมใช้คำว่าผม respect ผมนับถือเจอร์เก้นคล็อปป์มากๆครับเขาทำให้ลิเวอร์พูลจากยุคของเบรนแดน ร็อดเจอร์ยุคของรอยฮอดจ์สันที่เล่นอย่างน่าเบื่อนะครับกลายว่ามาเป็นยุคของคล็อปป์เล่นบอลได้อย่างสนุกครับกลับเกมรุกกลับมายอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่ง ค่อยๆสร้างทีมนะครับจากเกมรุกที่ไม่ได้ได้มาเน่มาได้ซาร่ามา ปั้นฟิลิเป้คูตินโญ่กลายเป็นลิเวอร์พูลนี่เก่งเลยนะครับในเกมรุกแดนกลางสามารถปั้นจอแดนเฮนเดอร์สันซึ่งก่อนหน้านี้จอแดนเฮนเดอร์สันโดนด่าไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะครับสามารถปั้นให้จอแดนเฮนเดอร์สันกลายเป็นกัปตันที่ชูถ้วยพรีเมียร์ลีกได้ครับ ไหนจะเกมรับค่อยๆขันเกมรับได้เฟอร์กิลฟานไดมาปั้นเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนขึ้นมาปั้นแอนดรูโรเบอร์สันนะครับรวมไปถึงการได้ผู้รักษาประตูอย่างอาริซงเบเกอร์นั่นเลยทำให้จิ๊กซอว์ของเจอร์เก้นคล็อปป์ครบถ้วนแล้วก็ทำให้ลิเวอร์พูลนะครับเป็นแชมป์ ยู ซี แอล เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นแชมป์สโมสรโลกเป็นแชมป์ เอฟ เอ ครับ นั่นแหละครับก็เป็นช่วงเวลาที่แฟนบอลลิเวอร์พูลมีความสุขเหลือเกินนะครับ และในปีนี้นะครับ แฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็คงจะวาดฝันแล้วครับว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกสักครั้งหนึ่งครับเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปป์น่าจะสามารถทำได้นะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ในลีกลิเวอร์พูลก็เป็นจ่าฝูงอยู่แล้วก็ปีนี้มีโอกาสลุ้นทุกถ้วยที่ลงเล่นฟอร์มดีเหลือเกินนะครับทุกอย่างกำลังไปได้สวย แต่จู่ๆนะครับ ในวันนี้เจอร์เก้นคล็อปป์ก็ออกมาประกาศแบบนี้หลังจากนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับว่าขวัญและกำลังใจของลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรต่อไป ก็อาจจะเป็นในเรื่องที่ดีก็ได้นะครับ เล่นเพื่อเจอร์เก้นคล็อปส่งท้ายเจอร์เก้นคล็อปแบบสวยๆนะครับ หรือก็อาจจะแย่ไปเลยก็ไม่มีใครรู้นะครับ ก็ต้องมาตามติดต่อกันตามรอดูกันต่อไปเลยครับ ว่าสุดท้ายแล้วทางลิเวอร์พูลจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ภาพหนึ่งนะสำหรับผมคนหนึ่งที่ respect เจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมากหลงเสน่ห์การทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปเป็นอย่างมาก หลายๆ ครั้งนะครับ บางทีผมก็ไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลหรอกครับ แต่บางทีเราดูลิเวอร์พูลเตะครับ เราก็เพลินไปกับการไล่ล่าของเจอร์เก้นคล็อปสไตล์แบบเฮฟวี่เมทัลครับ ไล่ล่าคู่ต่อสู้ pressing การแย่งเอาบอลกลับมาครอง ทุ่มเทขยันเล่นนะครับ ก็หลงเสน่ห์แล้วก็เชียร์ลิเวอร์พูลไปบางจังหวะเหมือนกันนะครับ ก็ respect เจอร์เก้นคล็อปมากๆนะครับ การคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครับของลิเวอร์พูลในยุคของเจอร์เก้นคล็อปอะครับมันเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันยังไม่สุดเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากตอนนั้นเป็นปีโควิดลิเวอร์พูลฉลองแชมป์จริง แต่เป็นการฉลองแชมป์แบบไม่ได้มีแฟนบอลเข้ามาอยู่ในสนาม แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ฉลองต่อหน้าแฟนบอลหรือว่าแชมป์อื่นๆ ฉลองต่อหน้าแฟนบอลหมด ดังนั้นแชมป์พรีเมียร์ลีกครับเป็นภาพที่ผมรู้สึกว่าผมอยากเห็นชายคนนี้นะ อยากเห็นทางเจอร์เก้นคล็อปนะครับได้ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อหน้าแฟนบอลที่แอนฟิลด์อยากเห็นนักเตะลิเวอร์พูลจับเจอร์เก้นคล็อปโยนขึ้นสู่ฟ้า แล้วก็มีแฟนๆที่แอนฟิลด์ครับปรบมือให้ อยากเห็นภาพนั้นจริงๆครับ ก็อ่ะถึงแม้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ก็ต้องมาว่ากันต่อไปแล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามฤดูกาลนี้ ก็ขอช่วยเชียร์แล้วกันนะครับ ขอช่วยเชียร์ให้ลิเวอร์พูลจบแบบสวยๆแล้วกัน อย่างน้อยขอให้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้นะ ช่วยเชียร์ให้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ เพราะผมอยากจะเห็นภาพการส่งท้ายเจอร์เก้นคล็อปแบบสวยๆ ชายคนนี้ได้ชูถ้วยพรีเมียร์ลีกอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ชูถ้วยต่อหน้าแฟนบอลครับ มันเป็นสิ่งที่เขาควรจะได้รับ ควรจะได้สิ่งที่แบบเชิดชูเกียรติสำหรับสิ่งที่เขาได้ทำให้กับลิเวอร์พูลนะครับ ตลอด แปดเก้า ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ก็เชื่อนะครับว่าแฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็คงจะไม่อยากแบบเสียเจอร์เก้นคล็อปไปครับ ก็อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ เป็นไงครับ เสียเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไปครับ ตอนนี้ยังหากุนซือที่ถูกใจกุนซือที่โดนนี่ยังไม่ได้นะครับ ก็บางคนนะครับ เปลี่ยนแฟนนี่ผมว่าง่ายกว่าหาผู้จัดการทีมของทีมนั้นๆซะอีกนะครับ ก็ต้องมาตามดูกันต่อครับว่าหลังจากนี้มันจะเป็นอย่างไรครับ แต่ฟุตบอลครับ ลูกกลมๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ และนี่แหละครับก็เป็นมนต์เสน่ห์นี่ก็คือเสน่ห์ของฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่มีใครคาดเดามาก่อนเลยครับว่าเจอร์เก้นคล็อปจะลาออกจากตำแหน่งกุนซือของลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้ครับ ก็ในฐานะเป็นแฟนแมนยูก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ ก็ขอให้ฤดูกาลนี้ขอให้เจอร์เก้นคล็อปได้ชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ โอเค